กฎหมายนะฮะที่อเมริกาอะไรเงี้ยเขาตั้งราคาเลยนะฮะ ตั้งราคากันเลยว่าใครอะฮะจะเป็น Jame Bond คนใหม่มีเปิดรับพนันถูกกฎหมายนะก็คือได้เงินกันเลยนะฮะ แบบ ใครได้ออสการ์มันเป็นต้องเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญจริงๆ เช่น Jame Bond อย่างเงี้ย เปิดกันทุกครั้งเลยแล้วก็ ออสการ์ ใครได้ออสการ์ Best Picture ดารานำชายอะไรอย่างเงี้ยมีการเปิดแล้วก็ให้แทงกันอะไรเงี้ย ที่ผมหยิบมาเนี่ยไม่ใช่ว่า สนับสนุนการเล่นพนันนะไม่ใช่นะ ก็คือผมมองติดตามข่าวแล้วก็โอกาสความเป็นไปได้ว่าใครอ่ะ จะเป็น Jame Bond คนใหม่ซึ่งคนจับตามองกันเยอะไงถูกไหมฮะ Jame Bond คนใหม่เนี่ย คนที่หนึ่งเนี่ย ฮองรีคาวิลนะครับผม ทำไมนะ คือต้องเข้าใจก่อนนะฮะผมจะเล่าว่า Jame Bond เนี่ยจะมีสเปค ที่ โปรดิวเซอร์บาบาร่าบรอกโคลีนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ตั้งแต่ยุค 80 ละ 80 นะฮะ ก่อนเพียร์สบรอนแนนอีก คือเขาคือบาบาร่าบรอกโคลีเนี่ยเขาถือสิทธิ์ด้วยของ Jame Bond อ่ะ แล้วก็ทำงานกับ MGM ตั้งแต่ยุค 80 ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาด้วยคือพ่อเขาอ่ะสมัยทำยอนเคนเนลลี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บาบาร่าบรอกโคลีเนี่ยเป็นลูก นะครับเป็นลูกละ แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์จนถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่ยุค 80 รุ่นที่ 2 แล้วฮะรุ่นที่ 2 แล้วนะแฟรนไชส์ Jame Bond เนี่ยมีมา 60 ปีแล้วนะฮะ เป็นแฟรนไชส์ที่นานที่สุดในโลกละ ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ปี 1962 อ่ะ นี่ครับ 60 ปีแล้วนานกว่า Star Wars อีกนะฮะ 60 ปีแล้วก็รุ่นที่ 2 ละเป็นโปรดิวเซอร์ บาบาร่าบรอกโคลีสเปคของ Jame Bond อ่ะ ที่แหกกฎ ไม่ได้เลย ก็คือต้องเป็นคน อังกฤษ คน UK นี่ฮะคนสหราชอาณาจักรอันนี้คือสเปคอันดับหนึ่ง นะครับ Jame Bond ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมี6คน6คนนะ5คนน่ะเป็นคนอังกฤษหมดเลย แล้วก็มีอยู่คนเดียวนะจอร์จลาซันดี้จอร์จลาซัมบี้นะครับผม เป็นคนออสเตรเลีย ที่ไม่ใช่คนอังกฤษอ่ะมีคนเดียวแล้วก็เล่นภาคเดียวด้วย คือได้โอกาสแค่ภาคเดียวแล้วก็โดนนักวิจารณ์โดนคนดูอ่ะ ไม่ชอบก็เลยตกไปเล่นภาคเดียวเหมือนกับว่าสอบตกอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็5คนนั้นแหละ เป็นคนอังกฤษหมดเลยเป็นคน UK ครับ สหราชอาณาจักรเนี่ยเล่นหลายภาค5คนนั้นนะจอห์นเคนยูนี่ ทิโมธีเดลตันนะฮะ เพียร์สบรอสแนนโรเจอร์มัวร์ เดนิเอลเครกนะครับ5คน อังกฤษหมดเลย ก็คือบางคนไอริชอะไรเงี้ยชอนเคนเนลลี่บางคนสกอตแต่ก็อยู่ใน UK ไง อยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับผม พอนับนั่นแหละไม่มีนะฮะคนอเมริกันไม่มีไม่เคยมีเลยนะครับหรือว่าคน อะไรอ่ะคนเอเชียหรือว่าอเมริกาใต้คนสเปนคนอิตาลีคนยุโรปคนฝรั่งเศสไม่เคยมีนะฮะต้องเป็นคนอังกฤษเท่านั้นนี่แหละแล้วดาราที่เข้าในโผอ่ะ มันก็เป็นคนอังกฤษหมดเลยนะฮะ เป็นคนอังกฤษแน่นอนครับอันนี้ผมกล้าฟันธงเลยเขาไม่มีทางแหกคอกได้ เพราะว่าบุคลิกคนอังกฤษก็อีกแบบจากคนอเมริกันอะไรเงี้ยนะฮะ
Well, I understand
อันนี้คือส เปคอันแรก
have a very
แล้วก็อันที่สองนะฮะก็คือเรื่องของ ในช่วง30ถึง40 30ถึง40 10ปีนี่แหละนะครับถ้าเกิดเกิน10ปีนี้ ยากนะครับผมยากมากที่จะได้เป็นนะครับ ต้องอยู่ในช่วง10ปีนี้30ถึง40นะฮะแค่นี้นะฮะไอ้เรื่องผู้หญิงตัดก่อนนะตัดไปก่อน นะครับอันนี้คือรวมผิวสีด้วย นะฮะรวม คือเต็งหนึ่งเนี่ย ทาง Ladbrokes อ่ะจัดมานะก็คือฮองรีคาวิลนะครับผม อัตราต่อรองเนี่ยแทง1ได้2นะครับผม แทง1ได้2คืออะไรนะครับผมสมมุติว่าแทง100อ่ะ นะฮะ ก็คือได้200ไม่รวมทุนนะ ถ้าเกิดรวมทุนอ่ะคือ300นั่นแหละครับ แทง1ได้200
To work together on this.
แต่น้อยมากก็คือโอกาสความเป็นไปได้ที่จะลงที่เขาอ่ะเยอะ แล้วก็ทางฮองรีคาวิลเนี่ยเขาอายุ39
Criminal background.
ครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมาได้รอบนี้ก็คือจบนะครับผมจบเพราะว่า Jame Bond แต่ละคนนะฮะที่ได้เป็นน่ะ
Special Forces,
ก็คือ 10 ปีนะครับผม
to join, in fact, and
คือเซ็นสัญญา2ครั้ง สัญญาครั้งละ5ปี
it was your father's
แล้วก็ได้เป็น10ปีแต่ละคนน่ะแดเนียลเครกก็เหมือนกันเพียร์สบรอสแนนก็
Extremely
10ปีนะ
your father's friends.
แล้วก็เล่นน่าจะ4ภาคอะไรเงี้ย บางคนก็5ภาคอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงนี้แหละ10ปีเซ็นสัญญา2ครั้ง
See you tomorrow.
นะ ตัวเต็งสุดผมว่าโอกาสอะมาลงที่เขาเยอะฮองรีคาวิลอะเขาเป็นคนอังกฤษด้วยนะฮะง่ายๆนะฮะนึกถึงไอ Man from U.N.C.L.E. นะครับ ที่เป็นหนังกายริชชี่อะ แล้วก็เล่นกับอลิเซียวิกันเดอร์อะ แล้วก็อาร์มี่แฮมเมอร์ เรื่องนั้นน่ะ นะครับ เห็นไหมลุกอะไรก็ได้เลยเต็ง2นะ
So you're a thief.
อดิสเอลบาอันเนี้ยยากนะอดิสเอลบาเนี่ย แล้วก็เขาก็ บอกทางสตูดิโออะไรไปแล้วว่าเขาไม่อยากเล่นละ สำหรับ Jame Bond อะไรเงี้ย อายุเขาเยอะด้วยนะฮะ จะ50แล้วนะฮะผมว่าเป็นไปไม่ได้อดิสเอลบาเนี่ย49แล้วนะครับผม9แล้ว แล้วก็เป็นผิ วจริงๆนะฮะถ้าเกิดย้อนไปหน่อยอ่ะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะย้อนไปเมื่อ10ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
Go back to the
แต่เนี่ยอายุเขาเยอะ แล้วก็ทาง Ladbrokes อ่ะเขาบอกว่าเขายังมีโอกาสอยู่อะไรเงี้ยมีโอกาสอยู่แต่ว่า คนที่ ติดตามอะไรเงี้ยเขามองว่าอายุเยอะไปมันทำให้ราคาของอัตราต่อรองอ่ะ เป็นรอง นะฮะก็คือแทง1ได้4นะครับผมฮองรีคาวิลเนี่ยแทง1ได้2อันนี้1ได้4แสดงว่าโอกาสอ่ะน้อยกว่าฮองรีคาวิลไง นะฮะแทง100ได้400นะฮะ
What's that? There's something chasing up ahead.
19แล้ว เป็นคนอังกฤษนะฮะอลิสเอลบาเนี่ยแล้วก็
Stay in the car.
เขาเคยมาฝึก
Stay in the
มวยไทยด้วยที่ภูเก็ตนะครับผมแล้วก็ที่เนี่ยในไทยนี่นะ
Okay,
<laughs> ในไทยแล้ว รู้สึกจะเป็นช่วงประมาณสัก10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย10 ปีที่แล้วนะมาฝึกมวยไทยเลยด้วยมีข่าวออกอยู่นะแล้วก็ทางค่ายมวยไปเห็นรูปเลย รูปเฮ้ยนี่มันเอริสเอลบานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่รู้ใครไงติดไปตามผนังใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาดังแล้วไงพอดังเสร็จอ่ะ คนไทยบางคนก็ไปดูรูปเฮ้ยอดิสเอลบาเคยมาฝึกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> สมัยเขายังไม่ดังนะครับผมน่าจะ10 กว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทอมฮาร์ดี้ <laughs> คือทอมฮาร์ดี้เนี่ยเป็นคนอังกฤษ อังกฤษเหมือนกัน แต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นเขาจะได้ ไม่เชื่อเพราะว่าลุคเขาอ่ะมันคล้ายกับแดเนียลเครกนะครับผมลุคเขาอ่ะคือ Jame Bond เนี่ย เขาไม่มักจะสานต่อแบบซ้ำๆมันต้องเปลี่ยนนะครับผมไม่งั้นนะมันจำเจไงถูกไหมฮะ มันจำเจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยน ลุคไปบ้าง ง่ายๆนะฮะเพียรบอลแน่นนะครับ หล่อเลย ผมดำนะครับผมดำหน้าตาเข้ม แล้วก็พอแดเนียลเครกเนี่ย เห็นไหมครับชาวไอริชเลยอ่ะผิวเผือกผิวขาวแล้วก็ดูแบบ เขาเรียกว่าหล่อแบบ ฝรั่งนะครับ หล่อแบบพวกอังโกอ่ะ นั่นแหละคนละแบบกันทอนคอนเนอรี่ก็อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมว่า ไม่น่าจะได้แล้วเขาอายุ44แล้วอายุเยอะด้วยทอมฮาร์ดี้ นะ ไปเล่นเวนอมดีกว่านะลุคเขาได้กว่า <laughs> อยู่ๆมาเป็น Jame Bond ผมว่าคนไม่น่าใช่ฮะทอมฮาร์ดี้เนี่ยไม่น่าใช่นะครับผมอายุก็เริ่มเยอะแล้วด้วย44นะครับผมนะนี่นะครับผมจับตาดูให้ดีคนนี้นะ
Background
อันนี้เนี่ยผมว่าเป็นตัวสอดแทรกแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะเป็น Jame Bond นะคนไทยอาจจะไม่รู้จักนะครับผม
attention to you in the background. So you get to be the
คือเขาเล่นซีรีส์นะครับผม
watching like
เลเก้จีนเพกเนี่ย
actors
เล่นซีรีส์บิดเจอร์ตันนะครับผมเป็นคนอังกฤษเหมือนกัน
takes, and this is the valuable
นะครับผมไม่ต้องพูดหรอกคนอังกฤษคนอังกฤษทุกคนเลยฮะ
by the way.
ถ้าเกิดไม่ใช่คนอังกฤษอ่ะเขาตัดตกเลยนะฮะ
Do it. Yeah. Can we talk about
อายุเขาอ่ะ
Congrats on this
33 34
movie, and it is action.
คนเนี้ย 33แล้วก็รูปร่างดีนะฮะผมหล่อเหลาเลย
Yeah, it's the Russo brothers who are
แล้วก็เป็นผิวสีที่ผิวสีหล่อเลยฮะ
Just a couple of little indie films
Yeah,
เป็นไปได้นะฮะคนนี้เป็นไปได้อยู่นะฮะ
the most of all time.
มีข่าวสื่อออกมาว่าช่วงหลังเขามาแรงมากเลยฮะแล้วก็อัตราต่อรองเนี่ย
Different versions of this story.
มีการขยับ เขาขึ้นไป
So, like, there's a version where
อ่ะค่อนข้างเยอะนะครับผมแซงนะฮะแซงหลายคนเลย
Bridgerton, version where his wife,
นะครับผมจากเมื่อก่อนอ่ะอยู่ท้ายๆอะไรเงี้ยแซงพวกอะไรอ่ะริชาร์ดมาร์ตินนะครับผมที่เป็นอาคิลิสอ่ะใน Eternal อ่ะแซงไปนะครับผม แล้วก็แซงอีก 2-3 คนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาขึ้นมาอยู่อ่ะเป็นที่3เลย รองจากอลิสเอลบานะแล้วก็แซงทอมฮาร์ดี้ด้วยนะฮะจริงๆเขาแซงมาละของแล็กโบกนะครับผม แซงมาละ เลเก้จินเพกเนี่ย ผมว่าไม่เกิน4คนนี้ฮะ นะฮะไม่เกิน4คนนี้อองลีคาวิลอลิสเอลบา และเก้จินเพกนะครับผมแล้วก็ทอมฮาร์ดี้เพราะตอนนี้อ่ะมันเดือนกันยาละ แล้วก็
I mean, the common thread is essentially some
อีก 2-3 เดือนเนี่ย ต้องได้ละ
in their lives them and
คือผมมองว่านะฮะ
at this point.
บาบาร่าบรอกโคลี่อ่ะ
Who runs the world? Exactly.
ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ Jame Bond นะฮะมาหลายสิบภาคละหลายสิบภาคนะต้องพูดอย่างนั้นเลย
You get to work with these guys and you go,
คือเขาต้องตัดคนละ
whole film is a giant.
ผมว่าตอนนี้เหลือ5คนแล้วแหละ
Ryan Gosling,
ไม่เกิน10คนอ่ะเอาง่ายๆไม่เกิน10นะครับผมตัดคนละ
Incredible.
พอตัดคนเสร็จอ่ะ
Is a great
ก็ต้องคัดนะครับผม
Got the most
คัดอีกนะ
wry, absurdist humor.
คัดอีก แต่ก็เป็นไปได้หมดนะฮะใครอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆมาแรงแต่ว่าช่วงเวลาแห่งการมาแรงเนี่ยมันไม่มีแล้วไง
Is very kind of mustache thing. That's a girl's takes.
มันเหลือไม่กี่เดือนใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยปีหน้าเงี้ยไม่ใช่ปีหน้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยมันอาจจะมี ขึ้นลูกใหม่อะไรใครเข้ามาอะไรเงี้ยมาสอดแทรกได้แต่เนี้ยมันเหลือช่วงอีกสัก3เดือน4เดือนอะไรเงี้ย มันคงมันเป็นไปได้ยากนะที่จะไปหานักแสดงที่มีผลงาน น่าจับตาฮะในช่วงไม่กี่เดือนได้อะไรเงี้ยมันก็อยู่ใน list เหล่านี้แหละ Jame Bond อ่ะ list เหล่านี้เลยครับติดตามดูนะ นะ